สวัสดีครับ FC จ๋าโอ้โหวันนี้นะครับ มืดไปสักนิดนึงนะฮะวันนี้รีวิวหลายคันเลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเลยรีบมาให้ FC ดูกันก่อนนะเราอยู่หลังเต็นท์รถ PP Auto Car นะครับศูนย์รถยนต์มือสองนะครับรถบ้านรถคัดเกรด M&A นะชนหนักจมน้ำ
ไม่มีครับผมแน่นอน
เราขายรถแบบรถบ้านนะคันนี้เป็นอะไรครับน้องนิว
ใช่ครับ คันนี้เป็น Honda CR-V ปี 2005 ครับพี่
ตัวนี้เป็นไมเนอร์เชนด้วย
ใช่ครับผมไม่ได้เชนแล้ว
ตัวนี้มีตู้เย็นด้วยเห็นบอก
ใช่ครับผม
มาดูพร้อมกันครับผมนี่ครับผม Honda นะครับ CR-V ปี 2005 นะครับเป็น 2.0 ด้วยตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับแล้วก็มีตู้เย็น ในรถด้วยนะครับผมภายในส่งเข้าประกวด ดูซะก่อนนี่ปี 2005 ไมเนอร์เชนน่ะกระจังหน้าจะเป็นอย่างนี้นะ2ขีดแบบนี้ แล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวกลมๆแล้วด้วยนะครับผม สวยๆยางใหม่เอี่ยมนะครับ
ปี 22ครับพี่
ยางปี 22 เลยแม่เจ้านะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะ 14 นะ เดี๋ยวดูให้ครบถ้วนก่อนนะครับเนี่ยสีสันก็โอเคนะไหนเดินผ่านแล้วเปิดท้ายเลยดีกว่า
ใช่ครับพี่
ดูให้ครบถ้วนก่อนเลยนะครับนี่ฮะ ท้ายนี่คือกว้างขวางมากๆนะครับสะอาดสะอ้านด้วยนะครับยังพอเห็นอยู่นะเบาะหลัง2ตัวพับได้เหมือนเดิมดูนี่ซะก่อนเหมือนเดิมครับ signature เราโต๊ะสวยสะอาดน้องนิวนะครับผม
เหล้าอ่ะพี่ Signature ไม่ใช่เหรอพี่
นี่ฮะซอกประตูทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับผมสวยๆนะครับแผงประตูดูซะก่อน โอ้โหสะอาดสะอ้านทุกอนู ถุงเครื่องมือนะครับยังสวยอยู่เลยนะครับอ่ะปิดประตูหน่อย มาดูฝั่งนี้พร้อมกันนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็น ไมเนอร์เชน ด้วยนะจ๊ะเห็นไหม นี่เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูฉากนี้กัน ฉากนี้สุดสวยครับเหมือนเดิมฮะดูซะก่อน นี่ครับ 2.0 ตู้เย็นนะครับ ไมเนอร์เชน ปี 2005 คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ FC นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ออกรถ 1,000 บาทนะครับ นี่ฮะสวิตช์กระจกนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับเนี่ยยังสวยอยู่เลยน้องนิวดูสิ
สวยมากครับพี่
สะอาดสะอ้านนะครับดูฮะสีครีมสวยเลยนะครับขอเสียงนิดนึง รถ ติดชึ่งไม่มีปัญหาเลยครับ ABS นะครับแล้วก็เป็น Airbag คู่ด้วยนะครับคอนโซลสวยนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกัน โอ้โหมืดแล้วฮะต้องขอโทษ FC ด้วยนะครับแต่รีบมารีวิวนะเดี๋ยวจะไม่ทันก็ให้มาชมกันก่อนนะครับดูดิฮะ ยังเห็นอยู่นะโอ้จะสวยจริงแผงประตูคอนโซล ABS นะครับแล้วก็ Airbag นะครับแล้วก็คอนโซลกลางนี่ฮะ สวยอ่ะดูนะฮะ front เฟิร์นยังเดิมหมดเลยน้องนิวเปิดตู้เย็นให้ดูหน่อย
นี่ครับตู้เย็นคือตัวนี้ครับพี่
นี่ตู้เย็นของเราดูยกมือก่อน
เย็นเจี๊ยบ
โอ้ยังเย็นอยู่เลยอ่ะ
ใช่ครับพี่
นะครับแช่น้ำแช่อะไรได้สบายเลยนะครับที่วางแก้วนะครับแล้วก็พนักแขนนะครับ
ใช้งานได้ครับ
ยังใช้งานได้หมดทุกอันเลยนะครับผมไปแถว2กัน แถว2ก็ยังสวยนะสะอาดอยู่นะครับนี่ฮะที่พักแขนนะครับ ที่วางแก้วน้ำก็ยังสวยอยู่นะครับใช้ได้เมื่อกี้บอกหลังมาให้ดูแล้วเนาะไปห้องเครื่องเลย นี่ครับผมเครื่องยนต์ห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับดูซะก่อน นี่ครับ LR นะครับ ซอกมุมนะครับ แล้วก็ บาร์โค้ดนะครับ รหัสนะครับตัวนี้นะครับ แผ่นเพจนะครับดูซะก่อน อยู่ครบหมดฝาเครื่องสวย สะอาดอยู่เลยนะครับ ฝากระโปรงก็ยังเดิมอยู่ โอ้โห คันนี้ ต้องพูดว่า ครบเครื่องเรื่อง CR-V จริง ๆ กันเลยทีเดียวนะครับผม สวยจริงครับ โอ้โห สวยจริงๆ อ้าว ยังไม่บอกราคาเลยอ่ะนี่นิว
อ้าวเช่นเคยเราเปิดราคาให้ลูกค้าไปที่ 199,000 บาท แล้วก็ออกรถ 1,000 บาท ครบจบทุกอย่าง ฟรีทุกอย่างนะครับผม
สุดยอดเลยไมเนอร์เชน CR-V ขอบคุณมากๆเจอที่เต็นท์บ๊ายบาย สุดสวยฮะ CR-V นะครับผม นะครับปี 2005 นะครับ 2.0 นะตัวท็อปนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วยนะครับผมแถวนี้เป็นโนไมเนอร์เชนแล้วก็ยางใหม่เอี่ยมด้วยนะครับ เอาไป 199พอเอารถ 1,000 บาท FC รีบเลย ขอบคุณครับ